เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกค่ะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ แล้วก็ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาชวนคุยในกับหนังสือที่ดิฉันนำมาในทุกๆครั้งแล้วค่ะสำหรับวันนี้เป็นหนังสือของคุณธนาเธียรอัจฉริยะค่ะ ชื่อหนังสือว่าแด่คลื่นเล็กๆในมหาสมุทรค่ะคราวนี้เรามารู้จักตัวผู้เขียนนิดนึงค่ะ คุณธนาเนี่ยนะคะก็เป็นที่รู้จักกันดีในวงการการตลาดนะคะ จริงๆแล้วคุณธนาเธียรอัจฉริยะหรือคุณโจ้เนี่ยค่ะเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นครอบครัวชนชั้นกลางค่ะแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนประจำที่ศรีราชาก่อนที่จะเข้ามากรุงเทพแล้วก็เป็นพี่ชายคนโตของน้องสาว4คนค่ะ ที่มีเป็นครอบครัวคนจีนนะคะแล้วก็มีป้าแล้วก็ม้าเป็นนักสู้ทางธุรกิจให้ลูกชายเห็นเป็นตัวอย่างมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ คุณธนาเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็ทำงานเป็นสัตวสายการบินเดลต้าแอร์ที่อเมริกาอยู่พักหนึ่งค่ะก่อนที่จะจบปริญญาโท MBA จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันสเตทนะคะแล้วก็กลับมาเริ่มงานเป็นวานิชธนากรค่ะเป็นงานแรกในไทยที่บริษัทหลักทรัพย์เอกธำรงนะคะ แล้วเขาก็มีชื่อเสียงกับการทำงานที่ DTAC ค่ะในตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์นะคะก่อนที่จะ เริ่มทำงานหลากหลายนะคะแล้วก็พลิกแบรนด์เขียนหนังสือคนพลิกแบรนด์แบรนด์พลิกคนอันโด่งดังก่อนที่จะออกจาก DTAC ในปี 2554 หลังจากนั้นเขาก็รับตำแหน่ง CEO ที่แม็กยีนอยู่ช่วงสั้นๆค่ะแล้วก็ทำงานเป็น CEO ในส่วนงานของบอดคาสต์ที่ GMM Grammy ด้วยนะคะแล้วก็ เจอมรสุมจอดำยูโรในปี 2012 ค่ะจากนั้นก็ทำงานให้กับเทเลนอร์นะคะในภารกิจประมูลมือถือที่ประเทศพม่ารวมถึงเป็นกรรมการและก็ที่ปรึกษาในหลายอุตสาหกรรมค่ะ นับว่าเขาก็เป็นคนประสบความสำเร็จในงานที่เขาทำนะคะแล้วก็นอกจากนี้เขาก็ทำงานให้สังคมนะคะทำหลักสูตรนะคะสถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เชิงธุรกิจนะคะหรือ ABC ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมร่วมกับ หนุ่มเมืองจันทร์นะคะซึ่งก็มีนักเรียนจบไปแล้วหลายรุ่นค่ะ แม้ว่าเขาจะทำงานหลากหลายทั้งสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวนะคะ แต่ถ้าจะให้ตอบว่างานไหนที่เขารักที่สุดนะแล้วก็จะไม่มีวันที่จะเลิกทำไปตลอดชีวิตคำตอบที่ออกจากปากโดยไม่ต้องคิดก็คือตำแหน่ง Girl Dad ค่ะก็คือเป็นคุณพ่อของลูกสาวที่รักทั้งสองคนนั่นเองค่ะแล้วเขาก็ทำเพจของตัวเองนะที่ชื่อว่าเขียนไว้ให้เธอเนี่ยก็เป็นที่โด่งดังนะที่ว่าเขียนบทความสำหรับเก็บไว้ให้ลูกของ เขาทั้งสองคนนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ แด่คลื่นเล็กๆในมหาสมุทรซึ่งคุณธนาเนี่ยก็ไม่ได้เขียนหนังสือเยอะนะคะ แต่หนังสือทุกเล่มของเขาเนี่ยดิฉันเองก็ซื้อมาทุกเล่มค่ะ เพราะว่าดิฉันมีความรู้สึกว่า คนเขียนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีอะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่านหนังสือของเขาแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะ ดิฉันก็นำมาในหนังสือนะคะ เขาก็เขียนเป็นหลายตอนค่ะ เป็นเรื่องราวของการทำงานนะคะ เป็นเรื่องราวที่เขาเล่า หรือเป็นเรื่องราวที่เขาอ่านมา เป็นเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตต่างๆของเขานะคะ ซึ่งดิฉันเองอ่ะก็ขอนำมา3ตอนที่ประทับใจแล้วกันนะคะ ในตอนแรกค่ะก็เป็นเรื่องของชื่อหนังสือค่ะ แด่คลื่นเล็กๆในมหาสมุทรค่ะ มันเป็นเรื่องของคลื่นเล็กๆลูกหนึ่งในมหาสมุทรนะคะ กำลังลอยขึ้นขึ้นลงลงอย่างมีความสุขกับสายลมแล้วก็อากาศที่งดงามจนคลื่นน้อยเนี่ยเริ่มสังเกตถึงคลื่นลูกก่อนหน้าที่กำลังทยอยซัดเข้าฝั่งค่ะ โอ๊ยตายแล้วแย่แล้ว คลื่นน้อยเริ่มโวยวายค่ะ ดูสิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับฉัน ระหว่างนั้นคลื่นอีกลูกก็ไล่ตามมาแล้วก็เห็น คลื่นน้อยเนี่ยกำลังตกอยู่ในความเศร้าแล้วก็หดหู่ค่ะ คลื่นลูกหลังก็ถามว่าทำไมเธอดูเศร้านักล่ะ คลื่นน้อยก็เลยตอบว่าเธอไม่เข้าใจหรอกเราทั้งหมดเนี่ยกำลังจะกระแทกฝั่งคลื่นอย่างพวกเราเนี่ยจะสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย เลวร้ายไหมล่ะ คลื่นลูกที่สองก็เลยบอกว่า ไม่เธอนั่นแหละไม่เข้าใจเธอไม่ใช่คลื่นเธอเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอันนี้เป็นตอนหนึ่งจากหนังสือ Tuesday with Morrie นะคะของ Mitch Albom ค่ะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นตัวชื่อหนังสือด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตอนแรกที่ดิฉันประทับใจนะคะตอนที่2ค่ะที่ดิฉันประทับใจนะคะก็ขอนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะก็คือตอนที่ว่าจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ย ต้องคิดว่าวิ่งมาราธอนค่ะซึ่งในตอนนี้ดิฉันเองก็ เอาไปนะคะ พูดเอาไปเขียนในหลายๆข้อความเกี่ยวกับเรื่องการวิ่งมาราธอนเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยดิฉันเองก็เป็นนักวิ่งค่ะแล้วก็ชอบวิ่งนะปัจจุบันก็วิ่งทุกๆวันค่ะเป็นการดูแลสุขภาพอันแรกที่ดิฉันทำแล้วรู้สึกง่ายที่สุดนะคะลองลงมาจากโยคะค่ะที่รู้สึกว่าหลังจากทำโยคะแล้วก็มาฝึกวิ่งด้วยเนี่ยมันเข้าคู่กันได้อย่างพอดีนะคะพอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะในที่เขาเปรียบเทียบเรื่องการทำธุรกิจว่าเราต้องคิดว่าวิ่งมาราธอนเนี่ยมันก็เหมือนการที่ดิฉันเองก็เป็นเจ้าของกิจการมันก็เลยโดนใจในหัวข้อนี้นะคะเพราะว่าผู้ประกอบการแทบทุกคนน่ะจะต้องบอกว่าหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งไม่ใช่ว่าต้องทำบัญชีเป็นหรือรู้เรื่องภาษีค่ะแต่อยู่ที่ character ของเจ้าของค่ะอยู่ที่ความอยากที่จะทำมี passion ในสิ่งที่ทำมีความมุ่งมั่นแล้วก็มี grit ค่ะ คือความอดทนนะคะซึ่งเป็นคุณลักษณะที่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็ในหนังสือเรื่อง grit นะคะที่ดิฉันเองก็เคยเอามา ทำในพอดแคสต์ให้ พวกเราฟังแล้วเนี่ยนะคะ นิสัยที่เรียกว่ากิจเนี่ยมาจากคำว่า passion นะคะกับ perseverance นะคะ ซึ่งกล่าวถึงว่า เราต้องมีความหลงไหลหมกมุ่นหัวปักหัวปั๊มแล้วก็มีความอึดอดทนไม่ย่อท้อนะคะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่นะคะ ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่สำคัญในทุกเรื่องหากอยากประสบความสำเร็จ รวมทั้งการเป็นผู้ประกอบการที่ดีด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยมีคุณครูท่านหนึ่งนะคะที่สอนวิชาธุรกิจเบื้องต้นในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ เล่าไว้ว่านะครูจะให้นักเรียนลองทำรายงานโดยการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการ SME แล้วมาเล่าให้ฟังนะคะว่าได้ความรู้อะไรกลับมาบ้างนะคะ ซึ่งครูคนนี้ค่ะเปิดคลาสพิเศษโดยให้โจทย์ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะแล้วก็เป็นคลาสที่สอนทักษะสำคัญในการเป็นผู้ประกอบการนะคะโดยผ่านการวิ่งค่ะ โดยเงื่อนไขการสอบไล่ก็ง่ายๆแค่ว่าหลังจากเรียนได้ 22 สัปดาห์ผ่านไปแล้วเนี่ยการสอบก็คือต้องวิ่งมาราธอนให้ได้ ซึ่งคุณครูมั่นใจว่าการผ่านการวิ่งมาราธอนได้นักเรียนจะต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ทักษะที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมาย ความอดทน ความมุ่งมั่น การเรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วก็การมีกริดค่ะ ก็คือความอดทนนั่นเองนะคะ ณ จุดเริ่มต้นของงานวิ่งมาราธอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารภารโรงหรือใครก็ตามเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ได้ลงแรง ไม่ได้ฝึกมา ไม่ได้มีทักษะชีวิตที่จำเป็น ก็ไม่มีทางที่จะวิ่งจบมาราธอนได้ค่ะ การเรียนการสอบจึงตรงไปตรงมา แล้วก็ทำอย่างไรจึงจะจบมาราธอน ก็คือการวิ่ง 42.195 กิโลภายในเวลา 7 ชั่วโมงค่ะ นักเรียนรุ่นแรกๆเนี่ยของคุณครูท่านนี้ก็มีหลากหลายนะคะ ตั้งแต่แม่เลี้ยงเดี่ยวอายุ 19 จนถึงผู้บริหารอายุ 60 ค่ะ การเรียนการสอนก็มีแค่นักเรียนฝึกเอง 3 วันต่ออาทิตย์ วันเสาร์ก็มาเจอกันแบบรวมกัน ครั้งหนึ่งนะคะ มาวิ่งยาวๆด้วยกัน แล้วก็วันจันทร์ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันค่ะ ในวันที่พูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ยส่วนมากจะคุยกันอยู่ 3 เรื่องค่ะ ก็คือวิธีการกินอาหารการเทรนแล้วก็วินัย คุยกันว่าวินัยที่จะเรียนรู้จากการฝึกวิ่งมาราธอนนั้นจะเอามาใช้กับชีวิตหรือธุรกิจอย่างไร แล้วก็การมีเป้ายิ่งใหญ่ที่ดูน่ากลัวดูแล้วไม่น่าจะทำได้ เราจะทำอย่างไรให้ทำได้ โดยเอามาย่อยเป็นเป้าเล็กๆ แล้วควรมีพัฒนาการอย่างไร คุณครูก็ตั้งคำถามคล้ายกับการพยายามกินช้างทั้งตัวค่ะ ช้างเป็นเป้าหมายที่ใหญ่จนนึกไม่ออกนะคะ แต่ว่ามีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะกินช้างทั้งตัวได้ก็คือกินทีละคำค่ะ มีนักเรียนคนหนึ่งในคลาสที่ต้องเรียนเต็มเวลาค่ะ ต้องเทรนมาราธอน แล้วก็กำลังจะเปิดร้านทำผมตามความฝันค่ะ ตอนนักเรียนคนนี้มาเล่าประสบการณ์ในคลาสเธอบอกว่าการเปิดร้านไม่ต่างจากการวิ่งมาราธอนเลย เพราะว่ามีเป้าที่ใหญ่แล้วก็ยากมาก ตอนจะเปิด ก็จะมีแต่อุปสรรคค่ะ กองแช่งเนี่ยก็บอกให้เลิกทำเถอะทำไม่ได้หรอกธนาคารก็ไม่ให้กู้ค่ะ ต้องดิ้นรนหาเงินทุนหมุนเวียนเองนะคะ ซึ่งพอเริ่มเปิดก็โดนเทศกิจนะคะ มากวนมาแกล้ง แต่เธอก็ใช้วิธีคิดแบบ เทรนมาราธอนค่ะ คือเอาปัญหาใหญ่เนี่ยมาแตกเป็นชิ้นเล็กๆ แก้ทีละอย่างค่ะ เหมือนกินช้างทีละคำจนผ่านมาได้ ครูก็เล่าอีกว่ามาราธอนเนี่ยสอนหัวใจในการทำธุรกิจอีกอย่างก็คือ ความสม่ำเสมอการมีวินัยที่ดีนะคะ การกินดี การนอนเป็นเวลา และการออกกำลังกายค่ะ ไม่ใช่แค่ทำวันเดียว ไม่ใช่ทำเฉพาะในวันที่อากาศดี ไม่ใช่ทำเฉพาะในวันที่มีอารมณ์อยากจะทำ แต่ต้องทำทุกวัน แม้ในวันที่ไม่อยากทำ วันที่อากาศไม่ดี หรือวันที่เราขี้เกียจสุดๆค่ะ เป็นวิธีเดียวที่เราจะเอาชนะเป้าหมายใหญ่ๆได้ มันไม่ใช่การทำเรื่องใหญ่ๆเป็นครั้งคราว แต่มันเป็นการทำเรื่องเล็กๆอย่างสม่ำเสมอต่างหากนะคะ นักเรียนอายุเข้าวัยกลางคนอีกคนหนึ่งก็มีอาชีพเป็นที่ปรึกษาแนะแนวค่ะ เธอเคยผ่าสะโพกเมื่อ 9 ปีก่อน ออกกำลังไม่ค่อยได้ เลยปล่อยตัวจนอ้วนแล้วก็อ่อนแอค่ะ แต่ก็กล้ามาลองลงเรียนคลาสนี้ค่ะ เพราะอยากทำอะไรเพื่อแม่ที่เสียไปแล้ว เธอรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อจำกัดทางกายภาพ โดยมีเวลาแค่ 22 อาทิตย์ แล้วก็ต้องวิ่ง 42 กิโลเมตรภายใน 7 ชั่วโมงนะคะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้ใจของเธอเนี่ยใหญ่กว่าร่างกาย เธอจึงมาซ้อมแบบช้าๆ เดิน 2 นาที วิ่งเหยาะๆ 2 นาที ทำซ้ำๆ ช้าๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกพอ 22 อาทิตย์ผ่านไป วันที่เธอต้องวิ่งจริงเนี่ย เธอก็ทำได้ในเวลาเพียง 6 ชั่วโมง 48 นาทีค่ะ แล้วน้ำหนักของเธอก็ลดไปเกือบ 20 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ คุณครูเล่าว่าเวลาที่ครูชอบที่สุดก็คืออาทิตย์ที่ 5 หลังจากเริ่มซ้อมไปสักพักอะค่ะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดี จากการกินดีนอนเป็นเวลาออกกำลังกายร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดความมั่นใจ กลายเป็นนิสัยที่จะพุ่งชนเป้าหมายใหม่ๆทุกอาทิตย์ค่ะ ในอาทิตย์ที่ 5 นั้นนะคะ จะเริ่มมีนักเรียนที่คิดต่อไปแล้วว่าถ้าวิ่งมาราธอนได้ ก็น่าจะ ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ แล้วก็น่าจะเรียนจบปริญญาตรีได้ ถ้าวิ่งมาราธอนได้ก็น่าจะเปิดร้านทำผมได้ คุณครูสรุปบทเรียนจากคลาสมาราธอนไว้ว่าเรามักชอบตั้งเป้าและไปลุ้นว่าเราจะถึงเป้าหมายได้โดยพึ่งดวงหรือโชคค่ะ แต่การผ่านมาราธอนจะทำให้เรามีคุณลักษณะที่จะไม่ต้องขึ้นกับโชคหรือวาระโอกาส แต่เป็นสิ่งที่ตนต้องเลือกเอง มาราธอนคือหลักสูตรชีวิต คุณครูจบการบรรยายไว้แบบนั้นค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะ ก็ ต้นเรื่องเนี่ยดิฉันก็เคยอ่านเรื่องนี้มาแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย คนพูดเนี่ยค่ะก็คือเรื่องราวของคุณครูแอนดรูนะคะจอห์นสตันนะคะที่พูดใน TED Talk ค่ะแล้วก็เขาเป็นคุณครูที่วิทยาลัยชุมชนแห่งหนึ่งในเดนเวอร์นะคะซึ่งจริงๆดิฉันเองเนี่ยก็เคยวิ่งมาราธอนผ่านการวิ่งมาราธอนมาแล้ว1ครั้งแบบ ไม่ได้ตั้งใจซิทีเดียวนะคะเพราะนั้นนะคะ ดิฉันพบว่าการที่จะวิ่งมาราธอนให้จบได้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีกำลังวังชาที่พอจะวิ่งได้แล้วก็ผ่านมาได้แบบทุลักทุเลนะคะแต่หากที่เราอายุขนาดนี้ตอนที่ดิฉันไปมาราธอนเนี่ยอายุ50ค่ะ ก็พบว่าเนี่ยค่ะ มันต้องใช้ทั้งกำลังใจใช้ต้องทั้งความอึดแล้วก็ต้องวางแผนมาพอสมควรนะคะไม่ใช่อยู่ๆเราจะลงไปวิ่งเลยเราต้องฝึกฝนมากพอสมควรนะคะเพราะนั้นเนี่ยพอมาเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ยดิฉันก็เข้าใจค่ะพอพูดถึงมาราธอนกับการประกอบกิจการทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันเลยดังนั้นนะคะมันไม่ใช่แค่การทำเรื่องใหญ่ๆเป็นครั้งคราวค่ะแต่มันเป็นการทำเรื่องเล็กๆอย่างสม่ำเสมอต่างหากค่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะในบทที่ดิฉันประทับใจและบทสุดท้ายที่ดิฉันประทับใจที่เอามาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ก็คือในเรื่องของความลับของจักรวาลนะคะที่คุณโจ้เขียนไว้ได้อย่างน่ารักค่ะเขาบอกว่าความลับของจักรวาลที่พ่อบ้านต้องเข้าใจนะคะเนื่องจากว่าคุณโจ้เนี่ยผู้เขียนนะคะเป็นเด็กสายศิลป์ค่ะตอนเรียนมัธยมก็ไม่เคยเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะเรื่องราวความทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยดูหนังบ้างแต่ก็ไม่รู้ในเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพันธภาพแรงโน้มถ่วงนะคะ เขาบอกว่ากว่าที่เขาจะเข้าใจเอาจริงๆก็เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะตอนที่ลูกสาว2คนเนี่ยยังเล็กเนี่ยค่ะตัวเขากับภรรยาก็พากันไปเดินห้างอยู่บ่อยๆเวลาถึงหน้าร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะที่มีป้ายเซลล์ทีไรอ่ะ ตามสไตล์ของผู้หญิงค่ะภรรยาของเขาก็ขอแวะเข้าไปซึ่งเป็นธรรมดาของสาวๆที่โดยปกติเธอจะบอกว่าขอเข้าไปดูสัก30นาทีนะคะตัวเขากับลูกสาวที่ยังเล็กก็นั่งรอที่ม้านั่งข้างนอกค่ะแต่พอถึงเวลา30นาทีเนี่ยเขาก็เดินเข้าไปตามภรรยาซึ่งกำลังหอบของพลุงพลังด้วยว่ายังลองชุดไม่เสร็จเลยตัวเขาก็พาซื่อบอกว่า30นาทีแล้วไง หลายครั้งนะคะ ก็ ตัวเขานี่ก็ทำหน้าหงุดหงิดใส่ภรรยาอีกภรรยาที่ยังช็อปไม่เรียบร้อย ดีก็เซ็งค่ะจนบางทีก็พานโมโหกลับนะคะเหตุที่เขาบอกว่าเขาไปเร่งเพราะว่าเขาจะรีบไปดูรองเท้าที่เขาอยากได้เหมือนกัน แต่พอภรรยาไม่ได้ของที่อยากได้อารมณ์ทั้งปวงของการเดินห้างในวันนั้นก็แย่ลงค่ะการดูรองเท้าของผู้เขียนเองก็ไม่ราบรื่นค่ะไม่มีใครช่วยเลือกจบด้วยการอดได้รองเท้าอีกด้วยเขาก็ เล่าน่ารักน่ารักนะคะ ด้วยความด้อยความรู้ในเรื่องแรงโน้มถ่วงนะคะ ของผู้เขียนเนี่ยปัญหานี้ก็เลยเกิดขึ้นบ่อยๆค่ะ จนตัวเขาเองเนี่ยได้มาดูหนังเรื่อง Interstellar ค่ะ ซึ่งพระเอกได้เดินทางไปในอวกาศแล้วกลับมา แก่ช้ากว่าลูกสาวของตัวเอง เพราะว่าแรงโน้มถ่วงในอวกาศที่พระเอกอยู่เนี่ยเข้มข้นกว่าบนโลกค่ะ เวลาจึงเดินช้าลงค่ะ ผู้เขียนก็เลยเริ่มทำความเข้าใจความลับของจักรวาลในที่ที่แรงโน้มถ่วงสูง เวลาจะเดินช้ากว่าปกติค่ะ เขาเลยเข้าใจว่าพื้นที่ในร้านอย่างซาร่านั้นไม่เหมือนพื้นที่นอกห้างทั่วไปค่ะ ในนั้นน่ะแรงโน้มถ่วงจะสูงกว่าข้างนอกค่ะ เวลาข้างในร้านเนี่ยจะเดินช้ากว่าข้างนอกพอสมควรค่ะ เวลา 30 นาทีข้างนอกเนี่ยจะสามารถยืดเป็น 1 ชั่วโมงเมื่ออยู่ข้างในค่ะ หรือเทียบง่ายๆก็คือข้างนอกผ่านไป 30 นาทีแล้วข้างในยังรู้สึกว่าแค่ 15 นาทีเองเนี่ย เขาก็เลยไปศึกษาแล้วก็ทดลองเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ แล้วก็พบว่าเป็นจริงตามนั้น ภรรยาบอกว่าพอภรรยาเขาบอกว่าจะเข้าไปในซาร่า 30 นาทีอะค่ะ ผู้เขียนก็รู้ทันทีว่ามันคือ 1 ชั่วโมงข้างนอก พอเขาเนี่ยเดินเข้าไปในนั้นสัก 30 นาทีกว่าๆเนี่ยภรรยาก็ยังหอบของพลุงพลัง แทนที่ตัวเขาจะเร่งอะค่ะ เขาก็จะบอกว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะเนี่ย ค่อยๆลองก็ได้ไม่ต้องรีบ ภรรยาของเขานี่ก็จะยิ้มแฉ่งด้วยความสบายใจ แล้ววันนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รองเท้าคู่ที่เขาอยากได้ เพราะว่าเขาเข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้ลูกสาวเขาโตเป็นวัยรุ่นนะคะ เขาก็ได้ค้นพบความรู้ทางฟิสิกส์ใหม่อีกว่าพอสามสาวคือมีลูกสาว2คนนะคะ รวมกับคุณแม่คือภรรยาเนี่ย ไปอยู่ในร้านพร้อมกันเนี่ยดูเหมือนแรงโน้มถ่วงจะยิ่งรุนแรงกว่าเดิมค่ะ เขาบอกว่าเขาทดลองเปรียบเทียบเวลา 30 นาทีข้างนอกอ่ะ แต่ตอนนี้ข้างในอ่ะในร้านเนี่ยนะคะ ดูเหมือนจะเป็น 90 นาทีค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะเรียกว่าผลการทดลองยังไม่เป๊ะๆนักค่ะ แต่คิดว่านอกจากร้านเสื้อผ้าจะมีแรงโน้มถ่วงสูงกว่าปกติแล้วนี่ค่ะ การที่สาวๆอยู่ด้วยกันหลายคนเนี่ยดูจะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ทำให้พลังของแรงโน้มถ่วงนั้นใกล้หลุมดำเข้าไปทุกทีค่ะ <laughs> นะคะ แต่การมีความรู้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีค่ะ พอเขาเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงแล้วเนี่ย เขาก็สามารถบริหารจัดการเวลาความคาดหวังแล้วก็แผนการซื้อสินค้าส่วนตัวของเขาได้ดีขึ้นนะคะ จากทฤษฎีแรงโน้มถ่วงในห้างนะคะ ซึ่งเป็นความลับของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ที่เขาอยากเอามาบอกพ่อบ้านสายศิลป์ค่ะ ที่ไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นบทน่ารักน่ารักในตอนท้ายๆค่ะ ที่ดิฉันอ่านแล้วก็ขำค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าเวลาผู้หญิงค่ะมีเพื่อนโดยเฉพาะถ้าเพื่อนผู้หญิงเข้าไปในห้างเราไปซื้อเสื้อผ้าด้วยกัน โอ้โห วันหนึ่งหมดแป๊บเดียวเองค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ อยากบอกว่าเวลามุมมองของเรากับมุมมองของอีกคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าหากเราเข้าใจในมุมมองของแต่ละคนเนี่ย มันก็จะทำให้การมีชีวิตอยู่ของเราที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็สิ่งที่ได้จากหนังสือแด่คลื่นเล็กๆในมหาสมุทรค่ะนะคะ ก็ ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่ฟังจนจบนะคะ เราก็คิดว่านะคะ เราจะนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาให้เป็นของฝากกับคุณผู้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ